ยิว ฉัตรมงคลเผยทำไมออกจากตำรวจ พูดไว้ดีมากต้องฟัง ขึ้นแท่นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับสามียิว ฉัตรมงคล ที่ตอนนี้เจนนี่กำลังตั้งครรภ์ลูกสาวที่ตั้งชื่อว่าน้องยูจิน ทั้งคู่ก็ได้ซื้อบ้านหลังใหม่หลังใหญ่ที่กรุงเทพไว้เพื่อเป็นของขวัญให้กับลูกสาวคนแรก ซึ่งหลังจากที่ทราบว่าหนุ่มยิวมีอาชีพเป็นตำรวจ และตอนนี้เขาก็ได้ลาออกแล้ว ทำเอาหลายคนสงสัยเหตุผลในการลาออกจากราชการตำรวจล่าสุดยิวได้เปิดสาเหตุที่ลาออกแล้ว ผ่านทางรายการตีท้ายครัว โดยเผยว่าพอเรามีครอบครัว มันไม่ใช่แค่เราคนเดียว เพราะว่าเรามีลูก มดดำถามว่าคนมองอีกว่าแบบดูซิเอาผู้ชายมาเลี้ยงเลย ยิวก็เผยยิวก็เผยต่อว่าก่อนหน้าที่ผมจะออก ผมก็มีรายได้ที่เป็นหลักเป็นแหล่งอยู่แล้ว จะออกก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ออกเลย มีธุรกิจเป็นของตนเองอยู่แล้ว เจนนี่เผยต่อว่าเรื่องแบบนี้อธิบายไปก็อวดรวย ปกป้อง มันไม่รู้จะพูดยังไง แต่ตอนนี้อยากให้รู้ พอมาเป็นครอบครัวเดียวกัน แทบจะไม่อยากให้ลงลึกเลยว่าใครจ่ายใครอะไร เพราะมันคือครอบครัวแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com